หอมมะลิ Family ดีค่ะวันนี้เราจะเอากล้วยไปให้ลิงค่ะ
วันนี้ข้าวหอมอยู่ที่ไหนคะ
วัด
วันนี้ข้าวหอมมาเที่ยววัดพระพุทธฉายนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีนี่ข้าวหอมจะซื้อกล้วยไปให้น้องลิงนะคะ บนเขาน้องลิง
กินอันนี้ได้ไหม
กินเองกินเองได้ไหมข้าวหอมจะเอาลิงไปเลี้ยงกล้วย เอากล้วยไปเลี้ยงลิงไม่ใช่เอาลิงไปเลี้ยงกล้วย โอ้นี่คุณตา วันนี้มากับตาจ๋ายายจ๋านะคะ เดี๋ยวจะเอากล้วยไปทำบุญค่ะ นี่แวะซื้อกล้วยข้างล่างได้นะคะ
วันนี้ ทุกคนคะดูนี่
ขับรถผ่าน ตัววัดเข้ามาจะมีคนขายกล้วยอยู่5 หวี 100วันนี้ข้าวหอมซื้อไปเท่าไหร่คะ200เดี๋ยวจะไปให้น้องลิงที่อยู่บนเขากันนู่นอยู่ทางนู้นก็มี ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงที่เขาขายกล้วยก็มีลิงเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นข้างบนตรงนี้น้องอิ่มแล้ว วันนี้ไปไหนคะวันนี้เห็นลิงดูน้องดิ โอ้เออตาจ๋าเอาให้นะ
รับเก่งเลย
วันนี้ดูตาจ๋าโยนให้
ผมขอโยนให้ด้วย
นี่ข้าวหอมโยนให้น้องด้วย ตุ้น
ไม่ได้เลยอ่ะ
เออเห็นไหมโอ้ดูหน่อย
ต้องขอโยนให้
ดูน้องขอ นี่มีขายกล้วยด้วย เนี่ยน้องตรงนี้เยอะมากเลยวันนี้เห็นลิงไหมคะ เห็นไหมลูก เห็นไหมนั่งอยู่เต็มเลย
มันไม่ติด
น้อยๆก็มีหอมมันในลูกมันออกใหม่ๆหอม
เอ้ยมีนกด้วย มีนกมากินกล้วยด้วย
ว่าแต่ก่อน
เออมาลีชอบใหญ่
เออ
ลิงแถวนี้อิ่มนะคะ เห็นไหม มีคนเอาอาหารมาให้เพียบเลย เดี๋ยว โอ้โห มีคนเอาแตงกวามาให้เพียบเลยอ่ะ
ทุกคนอยู่ไหนอะครูเป็นเรื่องสีดากลิง
โอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้มีอาหารเยอะนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้น้องที่อยู่บนเขากันดีกว่า
แม่อยู่ไหน
ไปกันค่ะ
อุ้ยใครกรีด
วัดพระพุทธฉายเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้เหรอ นี่มีพ่อค้าแม่ค้าขายของ วันนี้จะไปไหนคะจะเอาอาหารไปให้ลิง ขับขึ้นทางนี้เหรอคะ ไป เออ ขึ้นทางนี้นะคะ
หอม หอมเลยเยอะแยะเลยหอม
นี่น้องมาแล้ว โอ้ยน้องนั่งรอเพียบเลยลูก ไหนเด้อทางไหนคะ ตาก็ให้นะ ดูดิดูดินี่นี่ค่ะ
ทางนี้ก็มาพอ
น้องนั่งเต็มทางเลย
ลูกนะ
<laughs> โอ้ยดูน้องสิ โอ้ย
โอ้ยอุ้มลูกน้อยๆไม่หอมมึงเนี่ยหอม
<laughs> ไหนคะ ไหนคะ โอ้ยดูน้องกิน
โอ้ยมึงเนี่ยหอมมึงเนี่ยหอมอู้ฟ้าข้าวโพด
โอ้ยดูน้องน้อง <laughs> น้องตัวเล็ก น้องตัวเล็ก
อู้ฟ้าข้าวโพดอายุโตนค่ะ
<laughs>
เอาเถอะ
เออเออดูสิลูกอุ้ยอยู่ในป่าก็มี
เดี๋ยวรอไปข้างห้องมันแน่ล่ะ
มีตลอดทางเลย
โอ้ยลูกก็หลายแผลกว่า
เขาก็ออกแม่ให้ร้าน ดูสิ
มึงในโอ้ยุทองนี่ก็มีหอมมึงในหอม มึงในอุ้มลูกทับท้องอยู่
โอ้ยมารีให้อาหารลิง โอ้ย ให้หนูได้บุญเยอะๆนะคะ
นี่
ให้เรามีกินมีใช้ไม่ ขาดไม่หลุดนี่นะคะ นี่ให้อาหารค่ะ ทำบุญทำบุญ โอ้วันหยุดเลยข้าวหอมทำบุญด้วย
จอดหน่อยตาเนี่ยตัว
เฮ้ยเอา
ปิดประตูนะ
ทำไมเยอะจังเลยแสดงว่า
ดูเพีย นะคะมีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมาให้อาหารน้องกันก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ข้าวหอม
ยายทิ้งแล้วก็ไม่ต้องทิ้งนะลูกนะเพราะว่าให้ยายให้แล้วมัน
เยอะเยอะเยอะลิงเยอะมากเลยค่ะ ใครอยากมาทำบุญนะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่
วันนี้มาทำบุญเอามะลิดอกข้าวหอมมาทำบุญค่ะ
สระบุรีนะคะวัดพระพุทธฉายนะคะ ดูสิน้องอ่ะแบบหิวอ่ะแย่งอาหารกัน
เลยพี่
จ๊ะเอ๋ ขึ้นมาข้างข้าวหอมเลย
ค่ะ
ไปเลยไปเลยค่ะ
พันถึงเขาวิ่งดูเฉยๆเขาไม่
เฮ้ย
อ๋อเราถึงใกล้จะถึงยอดพระพุทธฉายแล้วนะเนี่ย
กลัวลิง
โอ้ อ๋อตรงนี้จะเป็น ใครจะขึ้นไหว้พระพุทธรอยพระพุทธบาทก็จอดตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นแต่พาข้าวหอมมะลิ
ไม่ต้องจอดค่ะ
มาดูลิงเฉยๆค่ะ
ผ่านเฉยๆค่ะ
อยาก
โอ้ เขาจะเอาลงไปแล้วนะคะ
เลยปิด
อย่าลงลูก ปึ๊บปิดเลย โอ้น้องได้แล้ว โอ้โห โอ้แย่งกันใหญ่
โอ้น้องมะลิเห็นหอมมะลิมะลินู่นนู่นนู่นลิงเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
โอ้ทางลงชันมาก
เออ
มารีดูลิงมารี
เห็นไหมลิเห็นไหมลูก
ทำแบบนี้สนุก
ดูลิง โอ
ลิเห็นลิงไหมลูก
้ วิ่งตามหลังรถเลยดูสิ กล้วย
โอ้ยมันกระโดดขึ้นไป
<laughs> ขึ้นหลังรถอีกแล้วค่ะ เจ้าลิงขี้ดื้อ
แม่ กล้วยแบ่งกล้วยแบ่ง เฮ้ยลงไป
อันนี้ทำอะไรคะ
มีนกด้วยมีนกด้วยลูกมีนกด้วย
มีนกด้วยนะคะ
หนุนลิงนั่งอยู่หนุนเห็นไหมลูกอุ้มลูกด้วยไหมน่ะ
<laughs>
นู่นนู่นเห็นไหม
อันนี้ค่ะน้อง โอ้ให้น้องเป็นหวีเลยนะ
เห็นไหมลูก
นี่ข้างหน้า
ยัง
เอาลงตรงจุดนี้อีกด้วยลูก
อ๋ออันนี้จะถึงแล้วเนี่ย จะถึงที่เดิมแล้ว
นี่เอาลงจุดนี้เลยลูกเอาลงจุดนี้ลูก
อ่ะลงเลย
ต้องทำเป็นหวีด้วยนะโยนลงไปมันกินด้วยกันไม่ได้นะลูก แยกก่อน
น้องกลัว เอาไปเลย
ก็หอมโยนลงข้างนี้เลยนะลูกนะ
มาลุงมา อึ๊บ
อยู่ในป่าก็มีโยนลง้มาข้างทาง
เอ ยเอาไปเลย
โยนลงตรงนี้แหละลูก
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีใครเห็นไหม มาแล้ว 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 โอ้ยตัวเล็กอยากได้ตัวใหญ่มาคุม
เห็นไหมลูกเห็นไหมนู่นนู่นนะมานี่นู่น เต็ม
เออ นิสัยไม่ดีเลย นิสัยไม่ดี เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ให้
แม่บอกว่าอย่าโยนบ่อยแบบนั้น
ไปเลย
เห็นไหมลูกนี่ก็หอมเอาลงมาจุดนี้ลูก เอามาฝั่งนี้ลูกฝั่งนั้นมันตัวใหญ่มันกินหมดคนเดียว นี่
อ่ะ ข้างหลังข้าวหอมไหม
เอาโยนลงเลยลูก
เออ
โอ้ยกลัวลิงมันเข้า
ตัวไม่ได้กินมันก็ขอโอ้ตัวผู้นั่นน่ะ
โหดูดิน้องห้อย น้องห้อยท้องแม่ น้องห้อยท้องแม่
มารีดูมารีดูอ้าว
ไปแล
ปอก้เปลือกด้วย
ว
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ขอให้น้องข้าวหอมน้องมะลิสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
บายบาย
นะคะ
โอ้โห เยอะเยอะ
โอ้ยขอให้น้องข้าวหอมน้องมะลิสุขภาพร่างกายแข็งแรง
<laughs> มะลิ
มีไหว้อีกต่างหาก
จ้าจ้า
จ้าก่อนลูกจ้าจ้าให้แม่นะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บายบาย
บ๊ายบาย
พี่ก็หอมให้เสร็จแล้ว โอเค
ให้ลูก
สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
ก็หอมก็บายบายไปก่อนนะคะ วันนี้
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้น้องมะลิบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย